ช่องสามไม่ต้อง แฟนคลับจัดใหญ่ทั่วห้างให้กำลังใจกลัฟ สืบเนื่องจากดราม่าเดือดในงานดวงใจเทวพรหม Sport Day รู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณ กับความผิดพลาดที่ทางช่องสามไม่มีการขึ้นชื่อ ไม่ส่องไฟ แถมยังไม่มีกล้องจับภาพการแนะนำตัวของกลัฟคณาวุฒิหนึ่งในพระเอกซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนลออจันทร์จนแฟนคลับของกลัฟพากันติดแฮชแท็ก ซี เอส สาม Apologize เรียกร้องให้ทางช่องสามออกมาขอโทษ โดยมีข้อความหลายข้อความที่แฟนคลับระบุว่าทางช่องสามซึ่งเป็นต้นสังกัดของกลัฟไม่ให้ความเท่าเทียมกับพระเอกหนุ่ม และมีคอมเมนต์อีกหลายๆคอมเมนต์ว่าช่องสามลำเอียง ซึ่งทางช่องสามก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเรื่องราวดังกล่าวเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค และได้มีการขอโทษกลัฟไปแล้ว ซึ่งแฟนคลับต่างก็ห่วงความรู้สึกของกลัฟเลยจัดใหญ่เพื่อให้กำลังใจกลัฟด้วยการขึ้นรูปและบิลบอร์ดให้กับกลัฟทั่วทั้งที่จัดงาน ก็คือห้างยูเนียนมอลล์ตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นจัดงาน ยังไม่หมดเท่านั้น เพราะว่ายังทำโปรเจกต์ที่ Times Square นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อให้กำลังใจพระเอกขวัญใจอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนักกลบดราม่ากันไปเลยทีเดียว